แล้วเร็วโยกกับมา ผู้เป้านั่นไหลย่อไปคืนน้ำเขานี่แบกกระสอบเขาขึ้นเหล้านี่คอยภาพไป ขายไป ผู้โมเมนต์เบิดบ้านบอกได้ว่าหนึ่งสองสาม มันซ่อนอีหยังสาภาษาซื่อ ลายอยู่ตัว
พวกงานนี่เขาจะทางนี้มา
มัน มันครบทุกหลังคาเฮี้ยนบุตรเป็นเอี้ยจะอ่อนซ่อนอีหยังจะไปคืนน้ำเขายิ่งกระดกกระเดียดแท้จะเป็นบ่มีเฮียมีแห้งแท้ ซับผู้ให้หลวงคือจะไปอ่อนซ่อนอี
แม
มันผสมเขาจะมันผสมเขาจักไม่รู้กับเบิ่งคักแล้วไอ้เคน
่
มันผสมเจ้าดอกเดี๋ยวจะไปอ่อนซ่อน เอาแบกเนี่ยเร็วๆ
อ่ะว่าเห็นยัง
เราทำได้ เราบุกแข่ ร่วมด้วยช่วยกันนะเคน หนึ่งสองโอ๊ย สาม
ลูกใส่มา
บ่สอยดอกแม่
หนึ่งสองสาม เบย เข่ามา
เอาพวกที่ไปขายเมื่อตีหยอง
เที่ยวไปจะกินยุ่นนะ
แม่ย่านจือได้บ่สอบได้เทียนให้ไว้อะ ถ้าสองสอบสุดท้ายสิจะว่าเจ้าเสียไว้ถ้ากินอะ
โอ้ยสร้างความสอบมันหลุด
เอาอันไหนกู มึงจักอันนั้นเด้อ
นั่นเลย
กูอ้าว
เช่น เรื่องสอบ สอบนั้นง่ายที่สุดเพราะว่าคอยเอาล่างย่างดีเลย เดี๋ยวตักดู เอามาเปิดปาก
พอกูเดียวไปซื้อกินถ้าโมบายมันสิแสบหยองมึงตัวกู
มันหน่อยเขาจะตีเจ้าบ่ซ้ำน่ะ เขาหอมมะลิคักๆเลย
เดี๋ยวว่าตบมือค่ะตบมือแน่
เรือสอบหนึ่งอยู่ด้วย
เดี๋ยว
เมื่อไอ้กูติน
ค่าคนค่าคนไม่ใช่ เดี๋ยวไรกระโดดกระเดียแต่เค้ก
กันแล้วสิ
เขาได้ชิปสอบนึงสี่คนไปอันให้อยู่เรามาตืมบ่ขาด ค่ารถนั่น
กันแล้วสิเอาเอาใจเอาเอาส้มกะหรี่ไหมให้ให้กู
เอาอย่างน้อยมันน้ำเด้อส่งใส่เกียร์ของที่หาดไทยนั่น มึงที่เอาไม้เดียวตักใส่สิเอานี่ค่ารถบ้างสิสิ
มันเครื่องอะ
ใส่มึงเอาที่บอก
เอาคืน